สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะไปติดตามผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่น 1 ที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับในฤดูกาลนี้ 2023 นะครับเกมในสัปดาห์ที่ 16 วันที่ 11 มีนาคม 2566 มีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่ และผลการแข่งขันมีดังต่อไปนี้นะครับ JT มาเวลัสรองแชมป์เก่าและรองจ่าฝูง ทีมของน้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง บอลเร็วสาวทีมชาติไทยลงสนามพบกับ NEC Red Rocket และในเกมนี้แม้ว่า JT จะเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรก แต่สุดท้าย NEC สามารถเล่นได้ดีกว่าแซงเอาชนะไปได้ 3-1 เซตนะครับ โคกะซารินะของ NEC ทำไป 22 คะแนน ส่วนแนนทัดดาวทำแต้มจากเกมนี้ไปได้ 7 คะแนน และผลงานของ JT ชนะ 20 แพ้ 9 หล่นลงมารั้งอันดับที่ 3 นะครับ ต่อมานะครับ คู่ที่ 2 Toyota Auto Body Quincy ทีมของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ บอลเร็วสาวทีมชาติไทย ลงสนามพบกับเดนโซแอริบี้ในเกมนี้โตโยต้าจะกลับมาทำผลงานได้อย่างร้อนแรงอีกครั้ง เอาชนะไปได้ 3-1 เซตนะครับ บอลเร็วสาวน้องอย่างน้องเตยทำไปถึง 17 คะแนนเลยทีเดียว คู่ต่อมาโอกายาม่าซีกันทีมของโมเมธนชาสุขสด บีหลังของทีมชาติไทยที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นอยู่ ลงสนามพบกับ PFU Blue Cat และทั้งคู่สู้กันอย่างดุเดือด 5 เซต ก่อนที่สุดท้ายแล้ว PFU จะเฉือนเอาชนะไปได้ 3-2 เซตนะครับ ส่วนสาวโมเมทำไป 14 คะแนน และคู่สุดท้ายคุโรเบะอาคาไฟรี่ของน้องบีมพิมพิชยากกลำบีหลังทีมชาติไทยพบกับโทเลแอโร่จ่าฝูง และเป็นอีกเกมที่คุโรเบะเล่นได้ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วโทเลแอโร่ก็ยังเด็ดขาดกว่าเบียดเอาชนะไปได้ในท้ายเซต 3-2 เซตนะครับ สรุปนะครับผลการแข่งขันนะครับของนักตบสาวไทยก็คือ มีทีมของน้องเตยที่ชนะทีมเดียวนะครับ นอกนั้นก็แพ้หมดเลยนะครับสำหรับ น้องแนนน้องโมเมแล้วก็น้องบีมเนาะ เดี๋ยวเราไปดู ตารางคะแนนกันบ้างนะครับ ตารางคะแนนอัปเดตล่าสุด 12 ทีมนะครับ อันดับที่ 1 ก็เป็นของโทเลแอโร่อันดับ 2 ไซตามะอาเกโอเมดิก 3 JT มาเวรัส 4 ฮิซามิสึสปริง 5 NEC Red Rocket 6 เดนโซแอริบี้ 7 โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี 8 ฮิตาชิ นะครับริวัลเล่ 9 PFU Blue Cat 10 โอกายาม่าซีกัน 11 คุโรเบะอาคาไฟรี่และ 12 วิตอรินะฮิเมจินะครับเดี๋ยวเราก็ไปเชียร์กันต่อพรุ่งนี้เลยนะครับสำหรับโปรแกรมในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้วันที่ 12 มีนาคมนะครับประเภททีมหญิงเวลา 9 นาฬิกา JT มาเวลัสพบกับ PFU Blue Cat 10 นาฬิกา Toyota Auto Body Queen C พบคุโรเบะอาคาไฟรี่ 11 นาฬิกา 5 นาทีฮิซามิสปริงพบไซตามะไอเคโอเมดิก 12 นาฬิกาโอกายาม่าซีกันพบ NEC Red Rocket 12 นาฬิกา 30 นาทีโทเรแอโร่พบเดนโซแอลิบี้นะครับก็พรุ่งนี้ก็เชียร์กันต่อนะครับมี ทีมที่ 4 สาวไทยอยู่นะครับแข่งครบหมดทุกคนนะครับก็จะมี เวลา 10 นาฬิกานะครับที่ Toyota Auto Body Queen C ทีมของน้องเตยก็จะพบกับ น้องบีมนะครับคุโรเบะอาคาเฟดี้เวลา 10 นาฬิกาก็อย่าลืมเชียร์พวกเธอกันด้วยนะครับก็เข้าไปดู การถ่ายทอดสดได้ตามช่องทางธรรมชาติที่ทุกคนถนัดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ